สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน วันนี้ก็พบกับไอซ์อีกแล้วนะคะ ไอซ์ก็จะมาอ่านพลังงานหน้าไพ่ให้กับทุกคนนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป random นะคะ มาดูกันว่าไพ่จะจับพลังงานของใครได้บ้างนะคะ ขอให้พลังงานนี้นะคะ ตามหาเจ้าของคลิปจนเจอนะคะ เพื่อที่จะมีสารอะไรสำคัญหรือข้อความอะไรบางอย่างที่ต้องรู้หรือส่งมาจากจักรวาลนะคะ ขอให้คุณค้นพบคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณค้นพบคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แปลว่าสารทั้งหมดข้อความทั้งหมดนี้จากไพ่จะเป็นข้อความและพลังงานของคุณนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเช็คพลังงานกันเลยนะคะ หัวข้อยังไม่มีเดี๋ยวจะอ่านจากหน้าไพ่ก่อนนะคะ ว่าไพ่เนี่ยต้องการสื่อสารหรือว่าบอกอะไรนะคะ ชุดแรกก็จะใช้เป็นไพ่สองสำรับนี้ก่อนนะคะ เป็น Tarot of the Divine แล้วก็ Wisdom of the Oracle นะคะ มาดูที่ไพ่ทาโร่กันก่อนนะคะ ขอพลังงานของเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ว้าว มาเต็มเลยนะคะ The Chariot นะคะ ว้าว Four of Wands นะคะ Eight of Swords นะคะ Page of Swords นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น Eight of Coins นะคะ พลังงานตามหน้าไพ่นะคะ ไพ่ The Chariot ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีพลังในตัวเองสูงมากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ เวลาที่จะทำอะไรเนี่ยก็จะตั้งใจแล้วก็จะทำอย่างจริงจังเลยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่กำลังจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อาจจะกำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือว่าพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งหรือบางท่านเนี่ยอาจกำลังจะเริ่มต้นอะไรที่เกี่ยวกับความมั่นคงของชีวิตนะคะ มันมีพลังงานของการเริ่มต้นขึ้นมานะคะ ทั้ง The Chariot Page of Swords แล้วก็ Eight of Coins นะคะ ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือการเงินการลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ คุณกำลังคิดที่จะทำสิ่งนี้อยู่ แต่ว่าคุณก็มีความหวาดกลัวในหัวใจนะคะ Eight of Swords ขึ้นมา คุณอาจจะคิดแล้วก็กังวลว่าสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ คุณกลัวไปว่ามันอาจจะทำไม่สำเร็จ หรือถ้าเป็นในแง่ของความรักกลัวว่าความรักครั้งนี้ มันจะ ดำเนินไปแล้วมันจะพบกับความผิดหวังหรือเปล่า มันจะดีหรือเปล่านะคะ มันยังมีความกลัวลึกๆในหัวใจของคุณนะคะ ไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับรักครั้งใหม่นะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็ไม่กล้านะคะที่จะลงทุนหรืออะไรครั้งนี้มันเหมือนมีความเครียดสะสมมีสิ่งที่กังวลเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าจิตใจภายในลึกๆของคุณเนี่ยก็อยากที่จะ ลงมือทำนะคะ คุณอาจจะรู้ว่าคุณต้องการสิ่งนี้จริงๆนะคะ แล้วอยากที่จะเดินไป แต่มันก็ยังมีความกลัวลึกๆในหัวใจที่เกิดขึ้นนะคะ กังวลว่ามันเนี่ยจะดีหรือเปล่า ทำไปแล้วจะผลออกมาจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างที่จะ คิดมากนะคะ ในช่วงนี้คุณมีความคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆเลย ไม่ว่าคุณกำลังจะเริ่มทำอะไรอยู่นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานจากไพ่ Wisdom Oracle กันดีกว่านะคะว่าไพ่มีอะไรที่จะบอกเพิ่มเติมบ้างนะคะ Serendipity นะคะ ไพ่เนี่ยใบแรกนะคะขึ้นมาบอกเลยว่า คุณจะได้รับความโชคดีนะคะ แน่นอนในการลงมือทำครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยกำลังเริ่มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ หรือแม้กระทั่งจะลงทุนเกี่ยวกับอะไรเนี่ยมันจะได้ผลตอบแทนที่ดีอยู่นะคะไพ่บอกว่าไม่ต้องกังวลเลย มันเป็นความโชคดีหรือโอกาสหรือความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะดีเกินกว่าที่คุณคาดคิดอีกนะคะ ขอเพียงแค่คุณมั่นใจต่อไปแล้วก็กล้าที่จะลงมือทำนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งมากๆอยู่แล้วนะคะ พลังงานของคนที่เป็น The Chariot นี่คือคนที่มีพละกำลังในการที่จะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคหรือการที่จะสร้างความฝันของตัวเองขึ้นมาให้เป็นจริงนะคะ คุณอาจจะต้องการความมั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักหรือว่าหน้าที่การงานการเงินนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ คุณจะสร้างความมั่นคงในชีวิตของคุณได้แน่นอน มีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ แม้ว่าคุณเนี่ยจะมีความกังวลอยู่มากนะคะ แต่สิ่งที่คุณกังวลเนี่ยมันมักจะไม่เกิดขึ้นจริงนะคะ มันอาจจะเป็นเพียงแค่ความเครียดจากการคาดเดาของคุณเท่านั้นเองนะคะ เห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่นะคะ แล้วก็เขาเนี่ยไม่ยอมมองอะไรเลย มี เหมือนเสื้อคลุมนะคะ ปิดหน้าของเขาเอาไว้นะคะ แล้วก็นั่งอยู่ด้วยความหวาดกลัวอยู่กับความคิดมากของตัวเอง แต่ ดาบทุกดาบเนี่ย เขาปักลงบนดินหมดเลยนะคะ ไม่ได้ปักลงบนตัวของคนคนนี้นะคะ ดังนั้น สิ่งที่คุณคิดมากอยู่เนี่ยไม่สามารถทำร้ายคุณได้เลย สิ่งที่ทำร้ายคุณ แล้วก็รั้งคุณเอาไว้ในตอนนี้มีแค่เสียงในหัวของคุณเท่านั้นนะคะ ดังนั้นถ้าคุณเริ่มต้นอยากจะทำอะไรเนี่ยลงมือทำได้เลยไพ่เชียร์เต็มที่เลยนะคะ มี Serendipity ขึ้นมา คุณจะได้พบกับความโชคดีแน่นอน หรือถ้าสำหรับบางท่านเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ก็ ไพ่ไฟเขียวให้ลองเริ่มต้นดูได้เลย เพราะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่จะนำความโชคดีเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่าแล้วไพ่อยากจะบอกอะไรอีกบ้างนะคะ Mending นะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีปมบางอย่างอยู่ในหัวใจของคุณจริงๆนะคะ มันอาจจะเป็นบาดแผลรอยเดิมนะคะ หรือสิ่งที่คุณเนี่ย กลัวว่าจะเจอกับสิ่งแบบเดิม หรือว่าสถานการณ์แบบเดิม สมมุติถ้าคุณกำลังจะเริ่มเปิดใจในเรื่องความรักกับใครสักคนหนึ่งใช่ไหมคะ แต่คุณเนี่ยก็ยังหวาดกลัวเหมือนกลัวจะเสียใจเหมือนในครั้งอดีตครั้งก่อนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนเป็นบาดแผลในใจทำให้คุณเนี่ยคิดมากนะคะ ไพ่ก็เลยแนะนำให้คุณ ให้อภัยเรื่องราวเหล่านั้น ให้อภัยตัวเองแล้วก็ปลดปล่อยตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้ไปเจอกับสิ่งที่ดีกว่า ถ้าเกิดว่า เราไม่เดินไปข้างหน้านะคะ ชีวิตก็ ไม่ดีขึ้น ชีวิตก็ไม่ไปข้างหน้าสักทีนะคะ หยุดอย่าติดอยู่กับดักอะไรเดิมๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ต่อให้เป็นเรื่องของการงานการเงินที่คุณเคยล้มเหลวมาก่อนเนี่ย ไพ่ก็บอกว่าไม่ต้องเก็บมาเป็นบาดแผลนะคะ ไม่ต้องเครียด เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีพลังในตัวเองสูงมากๆอยู่แล้ว ขอแค่คุณมีความมั่นใจที่จะลงมือทำสิ่งนี้ หรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ ปลดปล่อยพลังงานลบอันเดิมออกไปให้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเคยมีบาดแผลใจอะไรมาก่อน ให้อภัยสิ่งเหล่านั้น แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดคือต้องให้อภัยตัวเอง แล้วก็ใจดีกับตัวเองให้มากๆนะคะ เดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจได้เลยนะคะ คุณมีเบื้องบนแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะคอย support คุณอยู่แน่นอนค่ะ มาดูต่อกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรอีกบ้างนะคะ Thinker นะคะ To the Sea นะคะ Thinker เป็นพลังงานของความคิดนะคะ เป็นพลังงานของนักคิดนะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีความกังวลในเรื่องที่กำลังที่จะเริ่มต้นหรือว่าลงมือทำอะไรสักอย่างอยู่จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือว่าความฝันที่คุณใฝ่ฝันเอาไว้นะคะ ไพ่เนี่ยแนะนำว่าไม่ต้องคิดเยอะเลย ขึ้นมากับ To the Sea นะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ย มัน flow ไปได้เลยนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไป เพียงแค่คุณเชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจในเบื้องบน ไว้ใจในจักรวาลนะคะ ท่าน support คุณอยู่เสมอ ยังไงคุณก็จะได้รับความโชคดีในการเริ่มต้นครั้งนี้แน่นอนนะคะ ลดความเครียดของตัวเองลงนะคะ ถ้าเป็นไปได้ แล้วก็ลดความคิดมากต่างๆเนี่ยออกไปนะคะ ถ้ายังมีบาดแผลใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องเดิมๆนะคะ ก็ ปลดปล่อยพลังงานเหล่านั้นไปให้ได้ ถ้าเคยทำผิดพลาดเรื่องอะไรมาก่อนในชีวิต ก็ ปล่อยเรื่องราวเหล่านั้นไปแล้วให้อภัยตัวเองที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คุณต้องรักตัวเองให้อภัยตัวเองและใจดีกับตัวเองให้มากๆนะคะ สิ่งที่คุณต้องการจะทำสิ่งที่กำลังคิดจะทำอยู่ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ปล่อยให้มัน เป็นไปนะคะ ปล่อยให้มันโฟลว์ไป เพียงแค่คุณเนี่ย ก้าวไปข้างหน้านะคะ พลังงานของ Chariot เป็นพลังงานของการที่ก้าวเดินไปข้างหน้านะคะ อย่างไม่หวาดกลัวต่ออุปสรรคใดๆนะคะ ดึงความแข็งแกร่งและหัวใจที่กล้าหาญของคุณขึ้นมาให้ได้นะคะ คุณมีพลังในตัวเองที่สูงมากๆนะคะ คุณเปรียบเหมือนนักรบ เปรียบเหมือนอัศวินนะคะ ตัวตนที่แท้จริงของคุณแข็งแกร่งมากๆนะคะ ดังนั้นอย่าปล่อยให้ความหวาดกลัวหรือว่าความคิดในแง่ลบเนี่ยเข้ามาครอบงำความรู้สึกของคุณนะคะ ปล่อยทิ้งไปอะไรที่เป็น ความคิดที่มัน toxic หรือว่าพลังงานลบๆนะคะ แล้วก็ให้รู้สึกไว้เสมอว่าตัวคุณเนี่ยเก่งที่สุดแล้วนะคะ คุณใช้ชีวิตมาได้ขนาดนี้นะคะ ผ่านบททดสอบอะไรในชีวิตต่างๆมาตั้งมากมายนะคะ เห็นถึงความแข็งแกร่งในตัวเองเข้าไว้ แล้วก็ก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจเลยค่ะ เพราะว่า จักรวาลเบื้องบนเนี่ยรอ support คุณอยู่แน่นอนนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ To the Sea Energy เดียวกับไพ่ The Chariot เลยนะคะ ไพ่เนี่ยยังคงแนะนำแล้วก็เชียร์ให้คุณ ลงมือทำแล้วก็เดินไปข้างหน้าเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ไม่ว่าอยากจะเริ่มทำตามความฝันของตัวเอง หรือว่าอยากจะเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างศึกษาข้อมูลให้ดี แล้วก็ลงมือทำอย่างมั่นใจนะคะ ทิ้งความเครียดความกังวลล่วงหน้าเนี่ยออกไปก่อนได้เลยนะคะ มีไพ่ Serendipity ขึ้นมายังไงคุณก็จะได้พบกับความโชคดีและเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ใช่ในชีวิตของคุณแล้วนะคะ มันจะดีเกินกว่าที่คุณคาดเอาไว้อีกนะคะ ต่อไปนะคะมาดูไพ่ออราเคิลเพิ่มเติมกันว่าไพ่มีอะไรที่จะอยากจะแนะนำอีกนะคะ มาต่อกันด้วย Fairy Tale Oracle นะคะ มาดูว่าไพ่ Fairy Tale มีอะไรที่จะ แนะนำเพิ่มเติมบ้างนะคะ ขอพลังงานให้กับพี่เพื่อนพี่ๆที่เข้ามา รับชมคลิปนี้ถูกดึงดูดให้เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ มาแล้วนะคะ จากเรื่อง Little Red Riding Hood หนูน้อยหมวกแดงนะคะ พูดถึง Wolf นะคะ Don't be afraid of your wild side นะคะ แล้วก็ใบนี้ Rapunzel นะคะ Stolen Herb Delight นะคะ ขออีกสักใบหนึ่งนะคะ จากเรื่อง Sleeping Beauty Spinning Wheel นะคะ Thread of Fate นะคะ ไพ่ขึ้นมาในเรื่องของโชคชะตาค่อนข้างชัดเจนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะมาจากเรื่อง Little Red Riding Hood หมายเลข 32 พูดถึง Wolf นะคะ ก็คือหมาป่านั่นเอง Don't be afraid of your wild side นะคะ ก็คือให้คุณกล้าที่จะเผชิญหน้านะคะ อย่าหวาดกลัว ความ อย่าหวาดกลัวปัญหาหรืออย่าหวาดกลัวความมืดหรือแม้กระทั่งการเผชิญหน้ากับด้านมืดของตัวเองนะคะ ไพ่เนี่ยไอรู้สึกว่าเขาอยากจะสื่อว่า ให้คุณเนี่ยเอาชนะด้านลบของตัวเองให้ได้นะคะ ด้านความคิดลบๆนะคะ ไม่ต้องหวาดกลัว กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองนะคะ กล้าฝันกล้าคิดไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณกำลังคิดจะลงมือทำหรือว่ากำลังจะเริ่มต้นนะคะ ให้กล้าเผชิญหน้ากับมันเลยนะคะ ไม่ต้องกลัว แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ พูดถึง Stolen Herb สมุนไพรที่ถูกขโมยไป แล้วก็ Desire นะคะ มันเป็นการ ที่เป็นความปรารถนานะคะ กล้าที่จะ ใฝ่ฝันหรือทำตามความฝันของตัวเอง ไม่ว่าคุณอยากที่จะทำอะไรอยู่ในตอนนี้ไพ่เชียร์ให้คุณลงมือทำอย่างเต็มที่เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ คุณมีความปรารถนาหรือมีสิ่งที่อยากได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นคืออะไร คุณคิดว่ามันยากแค่ไหนหรือคุณหวาดกลัว การที่จะลงมือทำหรือการเดินไปข้างหน้ามากแค่ไหน แต่คุณไม่ต้องกลัวเลย แค่เผชิญหน้าแล้วก็เดินไปข้างหน้าค่ะ คุณจะได้พบกับความโชคดีบนเส้นทางนี้แน่นอน นี่คือเส้นทางของคุณนะคะ Spinning Wheel นะคะ ขึ้นมาพูดถึง Thread of Fate นะคะ เป็นด้ายแห่งโชคชะตา เส้นทางนี้คือเส้นทางเดินของคุณนะคะ ถ้าคุณ กำลังจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่เป็นเรื่องของความรัก เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่และเป็นคนที่เบื้องบนเนี่ยส่งมาผูกพันกันด้วยด้ายแดงแห่งโชคชะตานะคะ ไม่ต้องกลัวเลย หรือถ้าคุณเริ่มต้นจะลงมือทำตามความฝันหรือว่า ลง ลงทุนทำอะไรบางอย่าง หรือทำในสิ่งที่คุณชอบอะค่ะ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยใฝ่ฝันเอาไว้ว่าคุณอยากทำอยากเดินบนเส้นทางที่คุณชอบ หรือว่าอยากทำตามความฝันของตัวเอง ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรลงมือทำได้เลยนะคะ ขั้นแรกก้าวแรกในตอนนี้นะคะ เป็นแค่ความหวาดกลัวในตัวคุณที่คุณต้องเอาชนะความคิดของคุณให้ได้นะคะก้าวที่สำคัญที่สุดก็คือก้าวแรกนี่แหละค่ะ ไม่ได้อยู่ที่จุดหมายหรือว่าก้าวสุดท้ายเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีก้าวแรก เราก็จะไม่มีก้าวสุดท้ายหรือว่าเป้าหมายที่สำเร็จแน่นอน เพราะฉะนั้นทุกอย่างเริ่มต้นที่ก้าวแรกนะคะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยอาจจะอยู่ที่ก้าวแรกก็ได้นะคะ เพราะถ้าเกิดเราได้ลงมือทำไปแล้วเนี่ย เราจะค้นพบเองว่าปัญหาคืออะไร อะไรที่ต้องแก้นะคะ อะไรที่แก้ได้เนี่ย มันก็จะถูกแก้ไข แต่ถ้าอะไรที่เรายังแก้ไม่ได้ เบื้องบนจะส่ง guideline ส่ง เขาเรียกว่าส่งสัญญาณมาบอกเองนะคะ ว่าเราควรที่จะทำยังไง ขอแค่คุณไม่ต้องกลัว กล้าที่จะเผชิญหน้า แล้วก็ลงมือทำ กล้าเป็นตัวของตัวเอง กล้าเดินตามเส้นทางของตัวเอง เป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่เลยนะคะไพ่ Mending ที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ มันเป็นการพลังงานของการปลดปล่อยนะคะ อาจจะขึ้นมาเพื่อหมายถึงให้คุณปลดปล่อยความเป็นตัวเองด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะ ปลดปล่อยให้ตัวเองเนี่ยได้รับอิสระนะคะ ในเรื่องของความเป็นตัวเอง การคิดที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างนะคะ คุณสามารถที่จะลงมือทำได้เลย คุณเป็นคนที่มีพลังในตัวเองสูงอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์อะไรเนี่ย คุณเอาอยู่แน่นอนนะคะ ขอเพียงแค่กล้าที่จะเริ่มก้าวแรกเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูไพ่จาก Time to Heal กันบ้างนะคะว่า Time to Heal สำหรับนี้มีอะไรที่จะบอกเพิ่มเติมบ้างนะคะ มาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ต้องมีใครเพื่อนๆพี่ๆสักคนที่กำลังฝันจะทำอะไรตามเส้นทางของตัวเองอยู่แน่เลย พูดแล้วขนลุกมากเลยนะคะ ไพ่ขึ้นมาเชื่อมโยงกันมากเลย อย่าทิ้งความฝัน เดินหน้าทำเพื่อตนเองนะคะ ไพ่เนี่ยขึ้นมาเชียร์มากๆเลยนะคะ ว่าสิ่งที่คุณคิดจะทำอยู่เนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ขอแค่เพียงคุณเริ่มต้นก้าวแรกนะคะ แล้วเลข 4 เป็นเลขของรากฐานของความมั่นคงด้วยนะคะไพ่หมายเลข4 4ขึ้นมาเลยคู่กันเลยนะคะ เลข 4 เป็นเลขของการความมั่นคง การสื่อสารนะคะ ดังนั้น ไอเชื่อว่าถ้าคุณเริ่มลงมือทำก้าวแรกไปแล้วเนี่ย คุณจะได้รับ guideline จากจักรวาลหรือว่า guideline จากเบื้องบนที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่แน่นอนค่ะ เพราะว่าเส้นทางนี้นะคะคือโชคชะตาของคุณ Thread of Fate ค่ะ เป็นด้ายแห่งโชคชะตา ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ว่ามีความฝันที่จะทำอะไร อย่าทิ้งความฝันนะคะ ไม่มีคำว่าสายไปสำหรับการลงมือทำสิ่งที่เราชอบ แล้วก็เส้นทางที่เรารักนะคะ เพียงแค่เริ่มก้าวแรกนะคะ เดินหน้าทำเพื่อตนเองบ้างนะคะ คุณจะได้สร้างชีวิตในแบบที่เป็นตัวของคุณเองค่ะ ขออีกสักหนึ่งใบนะคะ เผชิญกับด้านมืด มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เห็นไหมคะ ไพ่ก็ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ เผชิญกับด้านมืดใบนี้ Energy เดียวกับไพ่ Wolf เลยนะคะ อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับด้านที่ dark นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้าน dark ของปัญหาหรือแม้กระทั่งความคิดลบๆของตัวคุณเองนะคะ คุณมีพลังงานพอที่จะสู้กับมันอยู่แล้วค่ะ คนที่มีพลังงานของไพ่ Chariot อยู่ในตัวเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆ ไม่ว่าคุณจะค้นพบมันหรือยัง แต่คุณมีมันอยู่แน่นอนค่ะ ความแข็งแกร่ง ความเป็นนักสู้ในตัวคุณ ความเป็นนักรบในตัวคุณจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จบนเส้นทางของตัวเองแน่นอนนะคะ อย่าทิ้งความฝัน อย่าทิ้งสิ่งที่คุณอยากทำ อย่าทิ้งสิ่งที่คุณอยากเป็นนะคะ ไม่มีคำว่าสายเกินไป ขอแค่เพียงเริ่มต้นก้าวแรกนะคะ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ทุกคนเริ่มต้นที่ก้าวแรกทั้งนั้นนะคะ คุณเองก็เช่นกัน มีพลังงาน Serendipity ขึ้นมายังไง เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่คุณจะค้นพบกับความโชคดีแน่นอนนะคะ มันเป็นเส้นทางของคุณ เป็นแรงปรารถนาของคุณนะคะ เป็นเส้นทางที่โชคชะตาลิขิตเอาไว้ให้คุณแล้ว ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ว่าคุณจะกังวลหรือว่าคิดลบเรื่องอะไรอยู่นะคะ ทิ้งพลังงานเหล่านั้นไป ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ เป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็เดินหน้าต่อไป ไม่ว่าคุณฝันอยากจะทำอะไร เผชิญหน้ากับมันนะคะ ไม่ว่าปัญหามันจะหนักหนาแค่ไหน มันจะผ่านไปได้แน่นอนนะคะ ต่อไปเรามาดูไพ่จาก Goddess on the Go สำรับนี้กันสักนิดนึงนะคะ มาดูว่า Goddess on the Go จะบอกอะไรได้บ้างนะคะ I am the beloved of the Goddess นะคะ คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลูกรักพระเจ้า ลูกรักของจักรวาลนะคะ คุณมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว มีพลังงานศักดิ์สิทธิ์ในตัวมากๆ ดูหน้าไพ่ใบนี้สิคะ เหมือนไพ่ที่สามารถเสกทุกอย่างบนโลกได้เลยนะคะ มีพลังงานในตัวเองเนี่ยสูงมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่อาจจะมีจิตวิญญาณเดิมแท้ที่มีความแข็งแกร่งมากๆ แล้วลงมาเพื่อจะทำภารกิจอะไรบางอย่างให้กับโลกใบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ว่าความฝันของคุณจะทำอะไร อยากเป็นอะไร อย่าดูถูกมันเด็ดขาด แล้วให้เดินหน้าทำตามความฝันของคุณได้เลย คุณมีพลังงานมากพอแน่นอนนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณเป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์จากเบื้องบนคอย support คุณอยู่เสมอนะคะ I am dancing my own dance นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไอรู้สึกว่าเขาขึ้นมาเพื่อบอกให้คุณเนี่ยเป็นตัวของตัวเองและ เต้นรำไปบนเส้นทางของตัวเองได้เลยอะค่ะ เป็นในๆเพื่อสื่อว่าคุณเนี่ยสามารถเดินไปบนเส้นทางของคุณได้อย่างมีความสุขนะคะ มันจะเหมือนบทเพลงบรรเลงไปบน เส้นทางที่มีดนตรีประกอบเป็นเพลงของคุณเองนะคะ เป็นท่วงทำนองของคุณเองประมาณนั้นเลย เพียงแค่คุณเนี่ย enjoy ไปกับมันแล้วก็กล้าที่จะ สร้างนะคะความฝันหรือสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งนี้ขึ้นมา คุณมีพลังมากพอที่จะ ก้าวเดินไปข้างหน้าแน่นอน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเนี่ยยัง support คุณดีมากๆด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่นะคะ คุณเป็นคนที่มีพลังงานแข็งแกร่งในตัวเองมากๆเลยนะคะ ดึงพลังงานเหล่านั้นออกมาใช้ให้ได้นะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเส้นทางของคุณแน่นอนนะคะ มาดูข้อความจากเบื้องบนกันสักหนึ่งใบนะคะ ว่าเบื้องบนต้องการที่จะสื่ออะไรถึงคุณบ้างนะคะ มาแล้วนะคะ เป็นไพ่ใบนี้ หน้าไพ่เป็นแบบนี้นะคะ ข้อพระคำใบนี้นะคะ มาจากพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 33 นะคะ ว่าด้วยเรื่องของ คุณเนี่ยเป็นลูกรักของพระเจ้าแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดังนั้นถ้าคุณต้องการอะไรนะคะ ให้ขอพรได้เลยนะคะ แล้วพระองค์เนี่ยก็จะประทานสิ่งเหล่านั้นแก่คุณนะคะ คุณไม่ได้ยืนบนเส้นทางโดดเดี่ยวไพ่สองใบนี้ขึ้นมาการันตีว่าคุณเนี่ยคือลูกรักแน่นอนนะคะ แล้วก็ท่านเนี่ยคอย support คุณอยู่เสมอนะคะ ท่านส่งพลังงานมาให้คุณเสมอ ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยท้อหรือว่าไม่มีกำลังใจนะคะ จงอธิษฐานและขอกำลังจากพวกท่านนะคะ ท่านจะ support คุณอยู่เสมอแน่นอนนะคะ ทางแก้หรือเส้นทางต่างๆ จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ โดยถ้าสมมติว่าคุณเดินไปบนเส้นทางนี้แล้วคุณเจอปัญหา เดี๋ยวคุณจะเจอกับทางแก้ที่เข้ามานะคะ เหมือนมันง่ายแค่นิดเดียวนะคะ เพราะจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าเบื้องบนท่าน support คุณและให้คุณลุยบนเส้นทางนี้ได้ แบบ 100% แน่นอนเลยนะคะ ไพ่ค่อนข้างที่จะเชียร์ให้คุณเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจนะคะ เป็นพลังงานที่แข็งแกร่งมากๆเลยวันนี้นะคะ พลังงานของคนที่กำลังมีฝันหรือกำลังที่จะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง หรือกำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครบางคนนะคะ ในสิ่งที่คุณใฝ่ฝันเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จถ้าคลิปนี้หาคุณเจอนะคะ คุณคือเจ้าของพลังงานนี้แน่นอน 100% นะคะ ไอซ์หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณมากๆนะคะ เพราะเป็นพลังงานที่ไอซ์อธิษฐานขอเอาไว้ว่าขอให้เป็นเจ้าของคลิปเท่านั้นนะคะ ถึงจะหาคลิปนี้จนเจอนะคะ ดังนั้นพลังงานวันนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก ขอให้คุณรับพลังงานเหล่านี้ไปให้หมดนะคะ เป็นพลังงานของคนที่กำลังจะเริ่มต้นอะไรสักอย่างนะคะ แต่ยังคิดมากกังวลและหวาดกลัวอยู่ ไพ่ก็เลยอยากบอกคุณว่าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ คุณมีพลังในตัวเองที่แข็งแกร่งมากๆ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ กล้าเดินบนเส้นทางของตัวเอง ไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรอย่าทิ้งความฝันนะคะ มันสามารถเป็นจริงได้แน่นอน ให้เผชิญกับปัญหา เผชิญกับด้านมืดนะคะ เบื้องบนจะคอย support คุณอยู่เสมอ และเมื่อคุณเดินบนเส้นทางที่เป็นเส้นทางโชคชะตาของคุณ บนเส้นทางนี้คุณจะได้รับการ support อย่างดีนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขมากๆด้วยนะคะ คุณจะ flow ไปกับบนเส้นทางนี้ คุณจะค้นพบว่ามันคือเส้นทางที่ใช่นะคะ และคุณจะมีความสุขกับเส้นทางที่คุณเลือกเดิน เส้นทางนี้แน่นอนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพลังงานทั้งหมดที่ไอซ์อ่านได้จากหน้าไพ่นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่พบคลิปนี้และกำลังเริ่มต้นจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ถ้ากำลังตัดสินใจเดินหน้าได้เลยนะคะ ไพ่เนี่ยค่อนข้างไฟเขียวแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ support ดีมากๆด้วยนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จและได้รับพลังงานที่ดีทั้งหมดจากไพ่นะคะ ไอก็อยากที่จะใช้พลังงานจากไพ่นะคะ ในการให้กำลังใจแล้วก็ส่งสารจากจักรวาล แล้วก็เยียวยา แล้วก็ดึงพลังงานในตัวคุณขึ้นมานะคะ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในแบบที่คิดเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดฟังแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับไอซ์ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นการ collab กันระหว่าง 2 ช่องของไอซ์นะคะ ปกติไอซ์จะอ่านช่อง Diary Love Irisice ที่เป็นในเรื่องของความรักใช่ไหมคะ แต่ว่าไอซ์ก็สร้างอีกช่องหนึ่งเพื่อที่จะให้พลังงาน Healing นะคะ ก็จะเป็นช่อง Healing Soul Irisice นะคะ จะเป็นช่องที่เน้นในเรื่องของการพัฒนาจิตวิญญาณ การ Healing เยียวยานะคะ แล้วก็การพัฒนาตนเองอะไรประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านอย่างมากที่สุดนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ